อเจอพว
ลอยกายรอบๆให้เรา
กไหซาก
ชื่อไหด้วยบ่
อ
หาย
ชื่อไหคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะไหโบราณ
ื ม คนโบราณ
หายไปได้
คุณตา มีคนเคยเจออะไรไหมตรงนี้เนี่ย
ไม่เคยเจอ
มีคนเคยเจอวิญญาณอะไรบ้างไหม
มันมีแต่คนเดิน <laughs> ธรรมดา
เจอแต่คนเดินเหรอ
ครับ
แล้วที่ว่าเจอ นุ่งขาวห่มขาวเดินเนี่ยจริงไหม
นี่ทางโค้งนี่แหละ
อืม
อ๋อทางโค้งนี้
ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
กระดูกศพอะ ที่ว่ามี10 ศพอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โน่ คนสุรินทร์ไหมนี่
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
บอ
อ๋อ
อ๋อเออไม่เป็นไรตรงนี้เป็นป่าช้าปะเนี่ย
ตัวนี้เป็นป่าช้า
โอ้สมพรเจอศพแหละถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ เนาะ
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
ระวังผีตรงนี้นะผีดุ
<laughs>
จริง
ไปหลอกเขาอีก
บ้านหนองปริงหมู่8ตำบลอูโลก อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่า
อืม
ขุดเจอหลุมศพ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปถามชาวบ้านกันว่าหลุมศพที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนอันนี้ใช่ไหมร้านค้าเนี่ย
น่าจะใช่ร้านค้าซ้ายมือ
ที่เขาให้ถามมันนะ
ใช่
อ๋อ
น่าจะใช่
เดี๋ยว ตรงนี้ดีกว่า
จอดข้างในก็ได้
จะไปถามใช่ไหม
อ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้อ่ะไม่ได้ค่ะเอาลงไปก็ได้
ซื้อบุหรี่นะ ตังซื้อบุหรี่
ไว้มาถามก่อนก็ได้
พ่อเจอผีจริงบ่
จริง
หน้าตาผีเป็นยังไงอะถามว่า
ไม่อันนี้เป็นหลวงพ่อนะ
อ๋อตาเจอเป็นหลวงพ่อ
เป็นพ่อเดินมาตอนกลางวัน ตอนเกือบเที่ยงเลย เดินมา จากโน้นมาเนี่ย
เออ
ผมว่าจะได้เลขแล้ว พอเดินเดินเขาแกก็เดินมาถึงสัก พอเดินไปไม่หาหลวงพ่อเลยนึกว่าจะเอาของขลังนะ <laughs> อย่างเงี้ย
อ๋อตาเป็นคนเจอ
เจอ
เป็นหลวงพ่อ
หน่อย
แล้วใช่พระจริงๆไหม
ก็พระจริงคือ นุ่งผ้าเหลือง
ตกลงเป็นพระหรือเป็นผีอ๋อหมายถึงพ่อคิดว่าเป็นพระ
เป็นพระ
แต่ไม่ใช่พระใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วอะไร
ก็
ผีหลอกบ่
ไม่ใช่พี่เราพระเลยเราคง
แล้วไปเดินไปดูพระนี่เห็นพระไหมทีนี้
ไม่เห็นเลย
อ้าวแล้วไปไหน
กลางวันอย่างนี้กลางวันแสกๆครับ
กลางวันแสกๆเลยบ่ ครับสวัสดีพี่น้อง FC หัวหน้าเผ่าทุกคนนะฮะวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ นะอยู่ที่ตำบลอูโลกหมู่บ้านหนองปริงซึ่งมีข่าวบอกว่า ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยขุดเจอหลุมศพ10 กว่าศพ ซึ่งเป็นพื้นที่ของทุ่งนาใช่ไหม ทุ่งนาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ก่อนที่เขาจะขุดเจอหลุมศพเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเห็นไหม พอผมมาถึงสถานที่แบบนี้เนี่ยผมจะรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีแล้วว่ามันมีอะไรแอบแฝงบางอย่างอยู่ตากล้องเดินตามเข้ามาเลย นะสภาพตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ พี่น้องทำไร่ไถนา เป็นช่วงที่เขาทำไร่ไถนานะ อ่ะมาดู ตากล้องเดินไปเร็วเลย อ๋อมันเป็นพื้นที่อย่างนี้นี่เอง นะซ้ายขวาหน้าหลังใช่ไหมก็จะเป็นพวก เป็นป่าไงสังเกตเป็นว่ามันเป็นป่า นะก็บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าบางคนก็เจอวิญญาณบ้างบางคนก็บอกเจอว่าเจอพระเดินอยู่ตามถนน บางคนก็เจอแม่ชีกับพระเดินจูงมือกันบางคนก็เจอ
คนนุ่งขาว
คนนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยออกมารำบ้างอะไรบ้าง
เดินจูงมือกัน
อ่ะ โอ้จริงๆเนี่ยผมมาถึงเนี่ยผมขนลุกคือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถ สัมผัสอะไรได้นะ อ๋อ อันนี้นี่คือทุ่งนาเหรอ คุณพ่อสวัสดีครับ พ่อดีครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็เดินทางไปถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่า ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วมาดูเองเลยวันนี้เป็น วันสุดท้ายเนื่องจากผมนะเดินทางมาไกล
อืม
ว่าอนุญาตให้เข้ามาใช่ไหมตากล้อง
อนุญาตให้เข้า ใช่แต่เหนื่อยแล้วคือขอไม่ให้สัมภาษณ์
ไม่งั้นเขาไม่ให้เข้ามานะ เหนื่อยก็คือ เหนื่อยกับการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไงแต่ผมไม่ใช่นักข่าวไงผมเป็น
อืม
คนพิสูจน์สิ่งลี้ลับอ่ะนะ พ่อตรงไหนพ่อ
ไงตัว
ที่เขาขุดเจอหลุมศพ อ๋อหลุมนี้เลยเหรอ
เจอโครงกระดูกอืม
แต่ อันพ่อเนี่ย
เจ้า
อันนี้คือหลุมใช่ไหม
บาท
อันนี้ลงไปได้ไหม
จอกบ้านก็กิกจอกตัวจู
อ่ะเดี๋ย
ขออนุญาต
วขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะให้ลูกหลานเนี่ยเดินลงไปดูสถานที่ฝังศพพวกบรรพบุรุษ ตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมาด้วยเถิน อ๋อตากล้องมาดู อ๋อคุณพ่อนี่คือเศษซากศพใช่ไหม
เสร็จโครงกระดูก
อันนี้คือกระดูกใช่ไหม
ดู
อืม
เก็บไม่ได้หมด
อันนี้คือหลุมศพที่เขาว่าขุดเจอ เพราะทั้งหมดมันมีกี่หลุมอะครับ
แต่ก่อน12
12 หลุม
เอาไมโครมาขุดอีกเจอสอง กี่ลุงไม่รู้ เห็น ก็กี่ด่านั่งไหน
อ๋อ
เคยชนะ โยไมโครกายรอบให้เรา
อ๋อเจอพว กไหซาก
ชื่อไหด้วยบ่
อ
หาย
ชื่อไหคนแก่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะไหโบราณ
ื ม คนโบราณ
หายโบราณ พอยกมาขึ้นมาข้างบนแตก
อ๋อ
มีแต่กระดูก
อ
อ๋
อื
ม
ขึ้นเอาไหขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามีแต่กระดูกเท่านั้นเลย
ครับ
อันนี้ก็คือหลุมศพ ตรงนี้ก็หลุมศพ
โอ้หลายหลุมนะหลายหลุม
พ่อขออนุญาตตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าไหม
ไปช้าเก่าไปช้าเก่า
ป่าช้าเก่าพ่อเป็นคนที่นี่ไหม
สมัยแต่ก่อนอ่ะสมัยแต่ก่อน
พ่อเป็นคนที่นี่ไหม
ไม่ผมย้ายมาจากบุรีรัมย์
อ๋อ
มาอยู่หลายปีแล้วเกือบ
อ่ะตากล้องมันตรงนี้ก็หลุมศพคือเป็นหลุมนี่คือเป็นหลุมทั้งหมดเลยใช่ไหม
เป็นหลุมเลยขุดไปก็เจอหลุมขุดไปก็เจอหลุม
หลุมทั้งหมดเลยนี่เศษซากกระดูก
แค่ลอกนิดเดียวเองแค่ตื้นๆอ่ะ
อนิจจาสังขาราปาทนาชัมมิโนปาจิตวานิรุชันติเอสังวุปสโมสุโค อ๋อคือทีนี้อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาทำนามากี่ปีแล้วตากล้องมันนี่
โอ้หลายปีแล้ว
เอาคุณพ่อในกรณีที่เขาทำมาหลายปีเขาไม่เคยขุดเจอบ่
ไม่เคยครับไม่ได้เอา รถไมคโครมาลอกดิน
ครั้งแรกที่เขาไม่คือเขาว่าไถนาทุกปีไม่ใช่เหรอ
ไทยทุกปี
แต่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ พอเอาไมคโคร
เพิ่งมาเจอปีนี้
มาขุดลอก เนี่ย
ไม่จุดเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งทำไมถึงรู้ว่า
เจอ
จะเจออะไรก่อนที่จะเจอหลุมศพอ่ะ
ไอ้นั่นอ่ะ
เจอไหก่อน
เจอมีดเจอดาบ
เจอมีดเจอดาบคนเฒ่าคนแก่นะ
ครับ ไม่แต่ก่อน
อ๋อก็เลยเจ้าของก็เลย
เลย
อืม
สงสัยเนาะ
คนที่ขุดได้เขาเอาไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อ
เอาไปให้หลวงพ่อ
อ๋อเอาไปให้หลวงพ่อ
อ่าฮะ พ่อในหลุมตรงไหนบ้างอันนี้ก็เขาก็ขุดหาอีกใช่ไหม
มีแต่เขาขุดหลุม ที่ดำๆ
สีดำๆนี่คือใช่หลุมศพไหมครับ
หลุมศพ
เอาตากล้องมาดูเนี่ยดำสีดำๆเนี่ย โอ้แปลว่านี่ขุดเจอเยอะมากเลยนะ
ก็ คิดว่าหลุมเนาะ
10 กว่าหลุมแปลว่าต้องมีอีกหลายหลุมอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
ครับ
นี่เห็นไหมตากล้อง เนี่ยคือเราเข้ามาเราก็เหมือนสัมผัสได้อะอ๋อแต่ว่าแต่ละหลุมเนี่ยจะอยู่จุดห่างๆกัน
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผมแปลว่าถ้าขุดไปเรื่อยๆอันนี้นาเขากี่ไร่พ่อ
รู้ถึงถนนโน่น สมุดนี่เขต
ตรงนี้เป็นพื้นที่มีโฉนดไหม
ไม้อะเขตยูคา ไม่มีมีแต่อะไรตกคอ
อ๋อพื้นที่จับจองเก่าอะนะ
ครับ
อ๋อก็ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เก่าๆไงแต่ว่า
แต่อันนี้ไปเช้าใหม่อะเนี่ย
ตรงนี้ป่าช้าใหม่
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีการเผาศพเชิงตะกอนอยู่ไหม
ไม่มี มีแต่เขามี
อ่าฮะ
เนี่ย
เขาเผาแต่เมนแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ก็หลุมศพใช่ไหมเนี่ย
ครับนี่ดู
นี่ไงกระดูกตากล้องมาดูเศษกระดูก คือกระดูกเหล่านี้เนี่ยอยู่สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีนะ เห็นไหมนี่กระดูกนี่คือกระดูกเกี่ยวกับ ร่างของผู้เสียชีวิต คุณตา มีคนเคยเจออะไรไหมตรงนี้เนี่ย
ไม่เคยเจอ
มีคนเคยเจอวิญญาณอะไรบ้างไหม
ไม่มีแต่คนเดิน
เจอแต่คนเดินเหรอ
ธรรมดา ครับ
แล้วที่ว่าเจอ นุ่งขาวห่มขาวเดินเนี่ยจริงไหม
นี่ทางโค้งนี่แหละ
อืม
อ๋อทางโค้งนี้
ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับนี่ทางโค้งนี่แหละ
ทางโค้งนี้แปลว่าเฮียนน่าดูนะ
ผมเปิด ไฟสูงมาเนี่ย น้องเคยเปิดไฟสูงมา เลย พอมาทันปั๊บ ขอบคุณครับผมเปิดไฟสูงไปหน่อย
อ๋อจะขอโทษเขาใช่ไหม
เปิดกระจกออกขอโทษครับยกมือไหว้ด้วย
อ๋อยกมือไหว้จะขอโทษเขา
ครับ
แต่ไปไปมาก็
มันไปแกก็ยืนอยู่อย่างนี้ว่ะ
เออ
เหมือนกับพ่อเมีย พอขับไปดูนี่ในสระนี้ พอถอยรถกลับมาไม่เห็นเดินตาม หายเงียบเลย
ไม่เห็นคนแล้วก็หายเงียบไปแล้ว
ไม่เห็นคน ครับ
แล้วคุณตาเกิดมาเคยเจออะไรบ้างไหมณพื้นที่ตรงนี้นะ
ไม่เคยเจอครับ
แล้วเมื่อกี้ตาเล่าให้ผมฟังว่าเจอพระอะไรอ่ะ
นี่เดินมาเนี่ย ตามคันนานู่นน่ะ
เออ
ไปหาสระเนี่ย
ครับ
ผมก็เดินจากนู่นรถวิ่งมานะ ผมก็
เออ
มาแล้ว ผมก็เดินตามไป นี่กลางวันนี่เนี่ย
กลางวันแสกๆเลยเหรอ
แสกๆพระเดินไปผมก็เดินตามเข้าไปไม่เจอ
ไม่เจอพระแล้ว
ไม่เจอ
กะจะไปหาพระจะไปขอพระซะหน่อยห้อยคอซะหน่อย
ไม่ ครับครับ ครับขอเบอร์ได้
แต่ก็ไม่เจอพระเหรอ
กว่าจะขอเลข
จะขอเลขหรือเปล่า
ครับ
อื
ไม่เจอ
สุดท้ายก็ไม่เจอพระ
ม
น่าจะเจอน่าจะได้คุยกันเนาะ
โอ้แต่ว่าก็เป็นวิญญาณนะเนาะแต่พ่อเชื่อว่าวิญญาณมีจริงไหม
ครับ มีจริง
วิญญาณมีจริงนะ
มีจริง
แล้วกระสืออะไรพ่อคิดว่ามีจริงไหม
ไม่มี
โอเคตากล้องเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดตรงที่เขาฝังหลุมศพนะมาพ่อเดินมากับผมดีกว่า ผมกลัวเนี่ย แต่มือท้ายที สี
มา
ดำๆนี่คือหลุมทั้งหมดเลยใช่ไหม เพราะว่าถ้าขุดเจอไปเรื่อยๆก็เจออีกนะ แล้ว
ถ้าขุดลึก
มีพระมีอะไรมาทำพิธียังครับ
ๆมาแล้วครับ
มาทำพิธีแล้ว
มาสวดมนต์ ทำบุญอุทิศให้
โอ้ใช่ใช่ก็ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะ
โอ้ชาวบ้านมาแน่นเลย
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อลูกหลานเดินทางมาดูเพื่อครับ
อืม
มายงมาเยี่ยม ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับ บ้านโดยสวัสดิภาพ
ขอโชคขอลาภด้วยได้ไหมคะ
ขอโชคขอลาภด้วยนะฮะ
จะได้มาทำบุญให้อีก
ถ้าไม่ลอก ไม่เห็นไม่เจอหรอก
อ๋อถ้าไม่ลอกเดี๋ยวไม่เจอว่ามัน
อื ม
ดินมันอยู่อย่างนี้เลย
ผม ทับผมมาหลายปีแล้วเนาะเป็น 100 ปี500-600
ครับ
ปีแล้วมั้ง
ไม่รู้นะ
อ๋อเพราะว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าแหละ
อืม
ป่าช้าเก่า
อยู่ที่ไหนห้องหมู่บ้านอะไรครับ
ไหน
ตอนนี้หมู่บ้านอะไรฮะ
อันนี้
หมู่บ้านหนองปริงป่ะ
น้องปรีครับ
หนองปริง
หนองปริงตำบลอูโลก
ครับนี่ครับ ครับ
อืม
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ครับ
อ่ะก็เดินทางมาดูสถานที่ ที่เขาว่าเจอหลุมศพแต่ก็เจอจริงๆแหละเดี๋ยวเราเดินดูกระดูกฝั่งนั้นดีกว่า
ไม่ใช่กูโกหกเห็นทั้งกระดูก
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหกนะฮะ
ไม่ใช่โกหก
อืมเป็นเรื่องจริงนะคะ
โอ้โหขนาด นักข่าวมาจะเต็มเทียบ
อืมนักข่าวมาเยอะเลย
เจ้าของนาโอ้แกเหนื่อยจนแกดังร้องไห้
โอ้
แล้วเจ้าของนาเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรพ่อ เจ้าของนาเขาประกอบอาชีพอะไร
ทำนาเหรอ
อ๋อทำนา แต่เขาเป็น VR ด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาเป็นอันนั้น เงินอาชีพ
อ๋อหน่วยกู้ชีพ
ครับ
อืม
ที่อยู่ตรงข้างทำนาตรงนี้นี่เองเนาะ
ครับ
เราสงสัยว่าทำนาหลายปีแต่ไม่เคยเจออะไรนะ
ผมว่า ถ้าขุดไปทางนู้นอีกเราไปทางนู้นสงสัยไปเจออีก
ถ้าลอกไปก็เจอที่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่า
อืม
ป่าช้าว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้เผาเลยเขาฝังนะ
อืม
นี่ไงเกษตรกระกระดูกนี่หยิบได้ไหมพ่อ
ก็เก็บได้
ตาก็มาแพนมาดู
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมาช่วยกันเก็บ
อ๋อ
แล้วกองทำบุญ
อ๋อทำบุญตรงนี้เลย
ทำตรงนี้แหละ เขามาเอาเลขเอาอะไรก็มาตรงนี้แหละ
ครับ
จบเลย
แต่ดินตรงนี้สวยเนาะเป็นดินทรายนะ
ครับ
ดินสวยเนี่ย
อืม
เป็นดินทราย
นี่เนาะมันยังเป็นเศษกระดูกเศษ
นี่มาดูเศษกระดูกตรงนี้เลย
เขามาช่วยเก็บกระดูก
อืม
คนขยันก็เก็บ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
เยอะแยะ
กัมบังมาบังตะกุนปิวุตะกุนปิกนังกุนันยองจนังอุปกใสเฮเรนได้เสด็จเตปิกุนเสนติสวะหะ อนิจจาสังขาราอุปัตถวายธรรมโนปาจิตวานิรุชันติเอสังอุปสโมสุโขสาธุขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้แผ่เมตตาไปขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิดสาธุ
กบจรู เยอะแยะเลย
เยอะจริงๆนะ
เยอะเลยนี่ดู พ่อเก็บให้เมื่อกี้
ผมพักกันนอนเล่นตรงนี้
อ่ะคนเดี๋ยวขอปิดคลิป
หยิบมาเวน
ก็หน้าเผาเล่าทุกเรื่องนะเดินทางมาดู สถานที่ที่ว่าขุดเจอหลุมศพเพียงเท่านี้นะตรงไหนที่มีอะไรที่มันลี้ลับหรือว่า เรื่องราวเกี่ยวกับผีสางนางไม้พวกกระทรงกระสือก็ ติดต่อมาหน้าเผาเล่าทุกเรื่องได้ด้วยแล้วกันคืนนี้ผมก็จะนอนดูสังเกตการณ์อยู่ที่นี่ ตากล้องอยู่ไหม
ไม่อะ
ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวอยู่คนเดียว
อยู่กับคุณตา
คุณตากล้าอยู่ไหม
นี่
คุณตากล้าอยู่กับผมไหมตอนคืนเนี่ย
ทำไมจะไม่กล้า
อืม
ตาไม่กลัว
กลัวไรก็คนตายไปแล้วเนาะ
ตาไม่กลัวผี อ๋อ คนตายแล้วจะไปกลัวอะไรตาเนาะ
โอ้แกถ้า แกไม่ตายก็ยังอยู่คอยชั่วหน่อย
โอเคตาขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อาชีพถ่ายแนวตั้ง